วัสดีครับทุกคนก็หลังจากที่เราได้อัปเดตลูกป้อนไม่ว่าจะเป็น Ringneck โนรี Crimson หรือ Green Cheek สี blue นี้ ตอนนี้ Crimson กับโนรีของพี่ก็ได้บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวันนี้ในช่วงของตอนเช้าพี่ก็จะมาป้อนอาหารเจ้าเหลืองนะจริงๆเขาไม่ได้ชื่อเหลืองนะทุกคน <laughs> เป็นนกแก้ว ringneck สีเหลืองที่พี่เอามาเลี้ยงทำไซส์ให้กับลูกค้านะครับ ก็ตัวนี้จะน่ารักมากๆกินง่ายอีกด้วยนะทุกคน ในการกินแบบนี้ก็มีหลายๆคนในพี่ทำคลิปในการป้อนนะครับ ก็วันนี้นี่แหละจะมาทำให้ทุกคนดู ถ้าเราป้อนแบบนี้อ่ะพี่จะให้ดูเห็นไหม เขาจะโชกแรงมากๆเลยนะ เพราะว่านี่เห็นไหมถ้าโชกนี้อาหารจะติดตรงอ่า อ่าจงอยปากของเขาแล้วก็ข้างปากเขาได้ทำให้ติดขนนะครับ เราจะประคองหัวตรงนี้ไม่ได้จับนะ แค่ประคองไว้แล้วก็จะให้เขากินแบบนี้ ซึ่งในการกินแบบนี้จะนิ่งมากๆ พอนิ่งแล้วอาหารจะไม่หกออกจากปากเขาหรือจะไม่ไปอุดที่จมูกเขานะครับ จะเป็นแบบนี้ประคองนี้แล้วก็ค่อยฉีดนะครับ อุณหภูมิอาหารนี้ เอ้าทุกคนหกใส่มือแล้ว อุณหภูมิอาหารนี้ก็เป็นอุณหภูมิร่างกายเราเลยนะ อุ่นๆไม่เน้นร้อนนะครับ บางทีก็ประมาณแบบสมมุติเราไปเจอในอินเทอร์เน็ตประมาณสัก สามสิบเก้า สี่สิบสอง อะไรประมาณนี้ อันนั้นก็จริงๆมันไม่รู้ว่าป้อนได้ไหมว่าพี่ไม่เคยป้อนแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เราเลี้ยงเบิร์ดเดย์กับพ่ออาหารทะลุเป็นแบบนี้พี่ก็ป้อนร้อนประมาณนั้นแหละ ก็เลยทำให้กระเพาะอาหารทะลุแต่เราจะมาเปลี่ยนป้อนเป็นอุณหภูมิร่างกายนะครับ ซึ่งเขาจะกินง่ายมากๆเลยนะ ถ้าเรากลัวเขาไม่ย่อยอยากจะแนะนำให้ป้อนเบาบางนะครับ ป้อนเบาบางนี้ในการชงอาหารลูกป้อนจะไม่เข้มข้นนะ แต่ที่เห็นพี่ป้อนเข้มข้นนี้คือเราตรวจดูทุกสิ่งทุกอย่างในการย่อยของเขาก็ดีมากๆตั้งแต่เราเริ่มเอามาเลี้ยงนะครับ เราสามารถป้อนเข้มข้นได้เพราะว่านกวัยนี้ เขาเป็นวัยที่กำลังโตนะกำลังจะเข้าขนคุมเลย ตอนนี้เป็นขนพายอยู่นะครับ ขนพายขนผู้กันอยู่นะครับ ก็จะกินเข้มข้นได้ แต่ทางนี้ในการป้อนนี้ เราจะป้อนกี่ มิลลิลิตร ก็เรื่องของผู้ป้อน ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นเรื่องของผู้ป้อน คือบางคนไซส์นี้อาจป้อนสี่เวลาเขาก็เลยไม่ได้ป้อนแบบเยอะมากจนเกินไปนะครับ บางคนป้อนสามเวลาก็ประมาณหลักสิบ มิลลิลิตร ขึ้นนะ แต่ส่วนตัวคนที่ติดตามพี่ พี่ไม่อยากป้อนเกิน เก้า มิลลิลิตร นะครับ ทางนี้ก็มันสามารถป้อนได้นะครับ เพราะว่าการเลี้ยงดูแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับทางนี้ก็เอาที่เราสะดวกและสุขภาพลูกป้อนเราแข็งแรงไม่อดอาหารหรือไม่ผอมจนเกินไปนะครับ จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเขาโตขึ้นอีกนิดนึงเขาก็จะป้อนยากมากๆ พอป้อนยากแล้ว เขาจะเป็นช่วงวัยที่จะเข้าตีปีกจะเข้าวัยบินนะทุกคนเป็นวัยกลางๆของที่จากลูกป้อนขึ้นไปอ่ะที่ว่าขนคุมแล้ว เขาจะป้อนยาก พอป้อนยากแล้วเขาจะลดอาหารเพื่อติม เพื่อเตรียมบินหนีเรานั่นเอง <laughs> เราก็ต้องฝึกคอแบ็กไว้นะ เดี๋ยวพี่ให้ดูลินดากับแฟนต้านะ คนฝึกเก่งมากๆนะทุกคนเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพี่ที่มาอุดหนุนเราสองตัวก็ฝึกนกเก่งมากๆเลยนะเผลอๆฝึกเก่งกว่าพี่อีกนะทุกคน น่ารักมากๆชุดนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับใครที่เลี้ยงอ่ะชุดที่สองประมาณอายุเท่ากันก็ฝึกได้เลยเพราะว่านกทุกตัวต้องฝึกนะครับถ้าไม่ฝึกก็จะลำบากเราในอนาคตนะครับ ทั้งนี้ในการเลี้ยงในการป้อนแบบนี้ก็จะมาแนะนำว่าไม่ต้องป้อนร้อนจนเกินไปป้อนอาหาร อุณหภูมิร่างกายแล้วก็ป้อนพอดีกับกระเพาะอาหารลูกป้อนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมกระเพาะอาหารลูกป้อนก็กำลังจะตึงแล้วนะครับจริงๆอ่ะต้องป้อนเยอะกว่านี้แต่เราจะป้อนประมาณอีกห้ามิลลิลิตรนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เราต้องป้อนเราก็ต้องจับดูกระเพาะเขาด้วยนะครับถามว่าทำไมต้องจับคือถ้ามันตึงจนเกินไปอ่ะจะทำให้ลูกป้อนเราไม่สบายตัวขย้อนอาหารออกมาได้นะครับการขย้อนอาหารออกมานี้อาจจะทำให้ลูกป้อนเราติดเชื้อหรืออาจเป็นการ ติดเชื้อทางกระเพาะภาคอาหารแล้วก็ทางเดินอาหารของเขาจะทำให้ขี้เหม็นแล้วก็เป็นขี้สีเขียวหนึบๆนะทุกคนแต่ว่าทางนี้พี่ยังไม่เคยเจอในลูกป้อนของพี่นะครับเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพนะถ้าใครอยากได้สีเหลืองนี้ก็สอบถามพี่มาได้แล้วก็พี่เลี้ยงทำไซส์ให้ได้ในระหว่างที่อยู่กับพี่ถ้าป่วยพี่จ่ายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเดี๋ยวพี่รักษาให้นะครับถ้าตายพี่ก็ซื้อให้ใหม่นะแต่ถ้าพี่เลี้ยงทำไซส์ไปแล้วขนคุมไปแล้วเราดูในเรื่องสุขภาพโอเคก็ ขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงที่จะเลี้ยงต่อนะครับเพราะว่าถ้าถึงมือผู้เลี้ยงแล้วพี่ไม่รับประกันเรื่องสุขภาพแล้วนะเพราะว่าพี่เลี้ยงทำไซส์ให้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์หรือหนึ่งเดือนสูงสุดหนึ่งเดือนนะครับทุกคน ก็พวกนี้ย่าจะไม่ถึงหนึ่งเดือนเขาก็ขนคุมแล้วนะครับเห็นไหมเดี๋ยวพี่จะอ่าไม่ได้ป้อนเขาต่อนะเห็นไหมกระเพาะภาคอาหารเขาก็ตุงแล้วเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จับมาให้ดูตัวนี้ก็มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยในส่วนเรื่องของราคาก็ไม่ได้แพงมากมายอะไรนะครับใครที่สนใจตัวนี้จะเป็นเหลืองตาแดงนะทุกคนเห็นกระหม่อมนกไหมกระหม่อมนกนี้บางตัวอาจจะขนไม่ขึ้นเลยแต่ตัวนี้น่าจะน่าจะไม่ขึ้นนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเขาโตเนี่ยขนพวกนี้จะมาปิดเหมือนเดิมอันนี้จะเป็นกระหม่อมนกนะ ก็ทางนี้ในส่วนของสุขภาพเห็นไหมตามตัวจะไม่มีรอยยุงกัดนะครับถ้าอยู่กับพี่นะแต่ถ้าอยู่กับผู้เลี้ยงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเห็นไหมดูพี่จะให้ดูตูดเขาเห็นไหมตูดเขาควรจะสะอาดสะอ้านนะครับตูดตรงนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูเดี๋ยวตูดจะไม่มีอ่าขี้ติดหรือเป็นสีเขียวติดนะครับเห็นไหม ตูดเขาจะสะอาดมากๆเลยนะแต่พี่ไม่อยากจับเขาพลิกบ่อยว่าเขาเพิ่งกินอาหารเสร็จปีกเขาก็จะสวยวัยนี้ในเรื่องของยุงกัดก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเขามีขนแล้วที่เป็นห่วงคือเวลาเราวางอ่าลูกป้อนไซส์นี้ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าหรืออะไรเราอ่ะเราระมัดระวังในเรื่องของหนูหนูแมงสาบนี่สำคัญแมงสาบสามารถกัดลูกนกเราได้เลยนะครับแล้วก็หนูด้วยนะครับทางนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะ นี่เห็นไหมน่ารักมากๆเลย ก็อีกหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ย้ายบ้านแล้วนะครับหนึ่งอาทิตย์ขนหลอดที่หัวก็น่าจะเริ่มเป็นขนคู่กันแล้วนะ หรืออาจจะปีกคุมไปแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม พวกนี้ถามว่าต้องเอาไปตากแดดไหม จริงๆอ่ะขอแค่ที่อยู่เขาอากาศถ่ายเท มีแสงมากพอเพื่อที่จะให้เขาไซขนหรืออ่าย่อยอาหารหรือไม่เย็นจนเกินไปไม่อากาศชื้นก็ถือว่าโอเค แต่ทั้งนี้ช่วงเช้าช่วงค่ำตัวนี้ก็ได้ออกไปเล่นกับพี่อยู่นอกบ้านแล้วก็ไปตากแดดนะครับ ตากแดดตากลมด้วยนะ เห็นไหม น่ารักมากๆเลยนะครับ ราคาไม่แพงสนใจก็ inbox มาที่เพจพี่ได้เด้อเนี่ยทุกคน ดูหางเขา อันนี้เขาเรียกว่าขนหนามจะเข้าขนคุมนะครับ เป็นขนพายนั่นเองทุกคนเห็นไหม อยู่ในระหว่างขนหนามกับขนคุมนะ จะเป็นขนพายเด้อ จะงอยปากสมบูรณ์แบบ อ๋อ โอเค เดี๋ยวพี่เสริมในเรื่องของอ่าการเลือกซื้อลูกป้อนนะสำหรับนกแก้วลิงเน็ต เพราะว่าช่วงนี้นกแก้วลิงเน็ตเยอะหนึ่งเราจะดูองค์ประกอบ เดี๋ยวเราจะพูดถึงภายนอกก่อนนะ ภายนอกจริงๆอ่ะพี่แนะนำไปหลายอย่าง ภายนอกจะเป็นแบบนี้ คือภายนอกเขาต้องยืนได้แต่บางตัวนิสัยไม่เหมือนกันนะ ยืนได้แบบนี้ เดี๋ยวพี่ให้ดู ยืนได้วิ่งได้นะครับ แล้วก็พวกนี้เวลาเขาตกใจเขาจะมุดสองอ่าสองเราจะดูในเรื่องของการยืนเป็นหนึ่งสองเราจะดูเรื่องขน ขนนี้จะไม่หักไม่งอหรือไม่แบบโดนกัดตัวอื่นกัดแทะอาจจะมีไรขนนั่นเอง แต่ถ้าเราเอามาไซส์นี้ไรขนจะยังไม่ขึ้น เราสามารถอีกสักนิดนึงเราสามารถพ่นสเปรย์ได้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูตรงหัว ตรงหัวนี้จริงๆตรงกระหม่อมนี้ไม่เป็นไรนะครับโตขึ้นเขาก็จะปิดเอง แต่ว่าตัวนี้เหมือนเขาจะเป็นกระหม่อมประมาณห้าเส้นได้เลยมั้งทุกคนดู แล้วก็อันนี้เขาไม่ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเขาโตอันนี้ก็จะมาปิดหัวเขาไว้นะครับ พวกขนข้างบน ก็เราจะดูตั้งแต่ตาตาจะไม่มีจ้ำแดงๆทุกคนเห็นไหม แต่อันนี้เป็นตาแดงนะทุกคนเป็นเหลืองตาแดงนะครับ เห็นไหมโอเคเดี๋ยวพี่จับดีๆก่อน เนี่ย แล้วก็ตาหัวอะไรเสร็จแล้วจะไม่มีรอยยุงกัด แล้วก็ในการโชกอาหารจริงๆอ่ะลูกป้อนบางคนคนขายเขาไม่อยากให้เราจับปากนกนะเพราะว่าการจับปากนกนี้จะทำให้เขาป่วยป่วยในเรื่องของแบคทีเรียหลายอย่างที่ลงไปกับเพาะพักอาหารในการโชกนะครับ ทางนี้ในการป้อนอะไรเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะ จะงอยปากพี่เขาบอกว่าอยากได้จะงอยปากสั้นๆตัวปุ๊กอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยทุกคนเห็นไหมจะงอยปากสวยมากตัวนี้เห็นไหมทุกคน จะงอยปากสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะ ตัวนี้คือสวยสุดๆเลยนะ ตั้งแต่ที่เลี้ยงมาจะงอยปากตัวนี้คือสวยงามมาก ที่เขาอยากได้หัวสั้นๆไม่ยาวก็ตัวนี้จะสวยมากๆเลยนะครับ เห็นไหม จะงอยปากนี่สวยสวยจริงๆนะทุกคนนี้พี่ไม่ได้อวยนะแต่ว่าแก้มเขาเยอะมากเลยนะทุกคนเห็นไหม <laughs> แก้มเขาจะเยอะมากๆแล้วก็ในส่วนของอ่าหัวดูเสร็จแล้วเราก็จะมาดูตรงตูดนะเพราะว่าตรงตูดสำคัญมากๆลูกป้อนที่อ่าขายถามว่า ตามร้านหรือตามอะไรอ่ะพี่ไม่ได้ปรับปรำนะถามว่ามีป่วยไหมจริงๆอ่ะก็มีนะครับทั้งเรื่องตาเรื่องการป่วยอยู่แล้วเรื่องระบบย่อยอาหารหรือเรื่องตูดตูดนี้เราจะดูได้ชัดเจนเพราะว่าบางทีพี่ไปเต็มตูดเลอะขนหมดเลยนะเป็นเขียวๆเป็นเมือกนะทุกคนถ้าเป็นเมือกแบบนั้นแน่นอนติดเชื้อทางอ่ากระเพาะพักอาหารทำให้ลูกนกอยู่ได้ไม่เกิน สามถึงสี่ วันพี่รับประกันเลยนะถ้าเป็นแบบนี้คือตายอย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่าบางคนเคยประสบเจอไหมเนี่ยตูดจะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องของภายในภายในเราจะดูกระเพาะพักอาหารจริงๆพี่ป้อนเยอะไปเนี่ย จับเขาขึ้นกระเพาะพักอาหารถ้าเราดูสังเกตดูตรงนี้จะแข็งๆถ้าไม่ย่อยนะครับแต่ถ้าย่อยดีเราจับนี้จะไม่มีแข็งๆจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยสีอาหารที่เราป้อนไปนะครับจะไม่ตกตะกอนสีนะถ้าตกตะกอนสีในใต้ท้องนะเราจับดูเป็นแข็งๆตรงนี้ก็คือกระเพาะพักอาหารไม่ย่อยทำให้เขาเสียชีวิตได้ทันทีนะครับเอาเรามาเลี้ยงพี่ให้ไม่เกิน สามถึงสี่ วันก็น่าจะเสียชีวิตเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่พี่จะมาอัปเดตในส่วนของลูกป้อนลิงเน็ตสีเหลืองให้ทุกคนดูนะครับพวกนี้ไซส์นี้ถ้าเราฝึกดีๆเขาก็จะเชื่องมากแต่โตไปเขาก็จะห่วงตัวนะครับทั้งนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูหลังจากที่พี่ถ่ายทุกคนดูแป๊บเดียว โนรีกับคิมสันของพี่ไปแล้วได้บ้านเป็นที่เรียบร้อยพี่เขามารับในช่วงของประมาณสามทุ่มนะครับ ก็อันนี้พี่ไปส่งเองแต่การไปส่งนี้พี่คิดค่าน้ำมันถ้าผ่านทางด่วนที่ไวที่สุดพี่ก็จะขึ้นทางด่วนแล้วก็เก็บค่าทางด่วนด้วยนะครับทางนี้ก็เราจะหลีกเลี่ยงในการเดินเส้นธรรมดานะถ้ามันไปทางด่วนได้ก็จะไปทางด่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุในการไปส่งนี้มันจะไม่คุ้มอะไรเลยสักอย่างเลยแล้วก็ ทำให้เราการเดินทางช้าเวลาเราก็ต้องขึ้นทางด่วนอย่างเดียวนะเห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะทุกคนลิงเน็ตเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีหลากหลายสีนะครับส่วนสีเขียวนี้พี่ไม่ได้เอาสีเขียวมาเลยนะครับเพราะว่าสีเขียวที่ฟาร์มหมดแล้วส่วนมากจะเป็นนกป่ากันจริงๆอ่ะ อยากจะอ่าจริงๆตามเพาะตามฟาร์มบางบางทีขอย้ำนะครับบางทีอาจจะเป็นพ่อแม่พันธุ์นกป่าแต่เราเอามาตอนเขาไข่พอเขาแตกไข่ออกแม่ป้อนพ่อแม่เขาป้อนได้นิดนึงเราก็ต้องจับเขามาขายนะครับตอนที่พี่ไปรับนะ แต่บางทีอ่ะถ้าใครอยากได้อ่าลิงเน็ตสีเขียวก็อืมทักมาหาพี่ได้ถ้าแบบเลี้ยงอ่า เลี้ยงทำไซส์ให้ก็พี่จะไปหาดู ringneck สีเขียวให้ราคาก็อยู่ที่เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่รับประกันในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ ถ้าใครมารับเอาไปเลยพี่ก็รับประกันหนึ่งอาทิตย์ แต่ถ้าให้เลี้ยงทำไซส์สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนพี่ก็ ส่งถึงมือลูกค้าแต่ว่าไม่รับเรื่องสุขภาพนะครับ เพราะว่าอยู่กับพี่ก็หลายอาทิตย์แล้วเราสามารถดูสุขภาพได้แต่ถามว่าดูสุขภาพแข็งแรงนี้เราเอาไปเลี้ยงเองมีสิทธิ์ป่วยไหมมีนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในการเลี้ยงหรือความเอาใจใส่ของผู้เลี้ยงนั่นเองทุกคน ก็ถ้าเป็นน่ะถ้าใครแบบไม่มีตังไปรักษาสามารถให้พี่ช่วยได้พี่ก็จะช่วยในสิ่งที่ตัวเองช่วยได้ แต่ถ้าให้ช่วยบ่อยๆพี่ก็ไม่ช่วยนะครับ เพราะว่าพี่อยากจะเตือนทุกคนไว้ว่าการจะเลี้ยงนกแต่ละตัวนี้หนึ่งเวลาสองเรื่องเงินสำคัญมากๆสามคือความรู้ความรู้รอบตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนิสัยอาหารการกินนะครับ สี่คืออย่าดุอย่าด่าเขาเล่นกับเขาบ่อยๆพูดกับเขาเพราะเขาก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับทั้งนี้ถ้ารู้ตัวว่าเขาป่วยเราต้องพาเขาไปหาหมอทันทีเรื่องเงินจะสำคัญมากๆที่สำคัญกว่าเรื่องเงินคือเวลาถ้าเราเลี้ยงเราไม่มีเวลาเล่นกับเขายังไงก็ไม่เชื่องนะพี่บอกเลยนะครับว่ายังไงก็ไม่เชื่องขอรับประกันเลยนะครับเพราะว่าเราต้องเล่นกับเขาป้อนเสร็จเห็นไหมพี่ก็จับเล่นแบบนี้เราสามารถเกาตรงหัวเห็นไหมทุกคนขนที่หัวเขาจะฟูขึ้นนะครับดูนะเห็นไหม ดูนะพี่จะเกาตรงหูเขา เขาจะชอบมากๆเลยนะ เห็นไหมทุกคน เห็นขนไหมขนหนามจะฟูขึ้นนะครับเนี่ยเขาก็จะน่ารักในการเลี้ยงดูโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตในส่วนของ ringneck สีเหลืองให้ทุกคนดูสำหรับตัวนี้มีเจ้าของแล้วถ้าใครสนใจอยากให้พี่เลี้ยงทำไซส์ให้ก็ inbox มาที่เพจกินเที่ยวเลี้ยวทุกที่ได้เลยนะครับพี่ก็จะดูแลให้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ถ้าใครอยากให้พี่ไปส่งก็สามารถอ่าพี่ก็จะคิดเรื่องค่าน้ำมันแล้วก็ค่าทางด่วนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับใครที่สนใจก็นั่นแหละแอดเพจมาได้เลยนะครับทุกคนน่ารักมากๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อใช่ไหมครับ มันเขี้ยวมากๆเลย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่